ยำจ้ายำยำแซ่บๆเลยจ้าเร่เข้ามาเร่เข้ามายำนางฟ้า มาเลยจ้ามาเลยยำแซ่บๆเชิญจ้าเชิญจ้า อืม ทำไมช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ลูกค้าหายไปไหนกันหมดอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อืม เอ้าแจมมี่วันนี้กินอะไรดีจ้ายำนางฟ้ายินดีต้อนรับจ้า อ้าว
วันนี้ไม่กินอ่ะ
เอ้า แจม นี่ แกเป็นอะไรของแกอ่ะ
เจ๊ นี่เจ๊เป็นไรเนี่ย
จากที่ดูแล้ว แม่หมอ สัมผัสได้ว่า ถูกหวยกินใช่ไหมล่ะ
โอ้ย ก็ใช่นะสิ
อุ้ยแจมนี่พูดก็พูดเถอะนะหวยอ่ะซื้อทุกงวดก็ถูกกินทุกงวดแล้วแกอ่ะยังจะซื้ออีกเหรอ
โหเจ๊ มันเป็นรสชาติของชีวิตไหมล่ะ เจ๊ไม่รู้จักเหรอสีสันของชีวิตอ่ะ
จ้า รสชาติของชีวิตแล้วเป็นไงล่ะขื่นขมไหมล่ะจนต้องมานั่งระทมกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่แบบนี้อะฮะ
นี่ เจ๊ไม่รู้หรอ ว่าการที่ได้ลุ้นหวยนะ ทำให้หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดตื่นเต้นจะตายเวลาที่ได้ลุ้นน่ะ
นี่แจม แล้วตอนโดนกินขึ้นมาล่ะ รู้สึกยังไง
อืม ก็ชาไปทั้งตัวนะสิ
โอ
เจ๊
ย
ฉันก็แค่อยากจะโชคดีอยากจะเป็นคนรวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะเจ๊
อืม
เจ๊ก็ลองซื้อดูสิจะได้รู้
ไม่เอาหรอกนี่ฉันทำมาหากินค้าขายของฉันแบบนี้นั่นแหละสบายใจที่สุดละไม่เล่นหรอกหวยหวยพวกเนี้ย
จืดชืดไร้รสชาติขาดสีสัน ฉันจะบอกอะไรให้นะเจ๊ ฉันว่านะเจ๊ลองเปลี่ยนมาทำอะไรใหม่ๆบ้างสิ อย่างฉันนะนะชอบอะไรที่มันตื่นเต้นท้าทายได้ลุ้นอะไรแบบนี้เจ๊ อืม
ตื่นเต้น
อืม
ท้าทาย
อืม
ได้ลุ้น
อืม
เชิญจ้าเชิญจ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามายำเสี่ยงดวงโชคดีกินฟรีไปเลยจ้า นี่เลยเริ่มต้นแค่สี่สิบบาทเองนะเร่เข้ามาเร่เข้ามา มาเลยจ้ามาเลยจ้า
นี่
ยำเสี่ยงดวงยำเสี่ยงดวงเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามายำเสี่ยงดวงโชคดีก็ได้กินฟรีนะจ้า
อะไรอ่ะ
เร่เข้ามาจ้า
นี่อะไรอ่ะเจ๊ยำเสี่ยงดวง เฮ้ย ของเล่นใหม่เหรอเจ๊
ใช่จ้ะนี่คือวงล้อเสี่ยงดวงใครโชคดีก็ได้กินฟรีไปเลย แต่ถ้าใครโชคร้ายก็อดกินนะจ๊ะ
อืมดูดูดูมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย กินฟรีสามวันเลยเหรอ เจ๊แล้วแบบนี้ร้านเจ๊จะไม่เจ๊งเอาเหรอเจ๊
ไม่มีทาง เพราะว่ามันก็เหมือนการซื้อหวยไงแจมมีคนถูกแล้วก็มีคนไม่ถูกก็เฉลี่ยกันไปนี่ฉันได้ไอเดียเนี้ยมาจากแกเลยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ยเจ๊กี่บาทเนี่ย
สี่สิบบาท
อุ้ยฉันเอาฉันเอาฉันชอบเสี่ยงดวง
ลองดูลองดู
เออสี่สิบบาทสี่สิบบาทฉันเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เออหมุนเลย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 
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยตักไม่อั้น อะไรอะเจ๊
เอาก็ตักไม้อันตักไม้อันตักไม้อันตักได้เต็มที่เลยจ้า
เฮ้ยเจ๊ฉันโชคดีเหรอ
ใช่
โอ้ย
ตักเลยตักเลยตักเลยเอาอะไรบ้างอะไรบ้างเต็มที่
เอาหมดเลยเจ๊เอาหมดเลยจัดเต็มเลยนะเจ๊นะ
หมดเลยเหรอได้เดี๋ยวใส่ให้ทุกอย่างเลย
สี่สิบบาทตักไม่อั้น
ลดลดลด นี่จ้าได้แล้ว
โอ้ย วันนี้คุ้มสุดๆเลยอะ
เอ้ย ไม่พอบอกนะเพราะว่าเธอได้ตักไม่อัน
จัดไป อืม
ยำแซ่บๆเลยจ้ายำแซ่บๆยำแซ่บๆจ้า
โอ้ แม่ค้าครับนี่ยำเสี่ยงดวงโชคดีกินฟรีจริงเหรอครับเนี่ย
จริงสิจ้านี่ถ้าลูกค้านะหมุนวงล้อวงนี้นะแล้วหยุดที่ป้ายไหนนะถ้าหยุดที่ป้ายกินฟรีก็โชคดีกินฟรีไปเลยจ้า
งั้นผมขอลองได้ไหมครับ
สักจานไหมจ้า ได้เลยจ้าได้เลยจ้าสี่สิบบาทจ้าอุ้ยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย อุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นไหนไหนไหน
ยำถ้วยจิ๋ว
โอ้ยไม่เป็นไรนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ๊ทำให้ยำถ้วยจิ๋ว นี่เลยอ้าวได้แล้วจ้ายำถ้วยจิ๋ว
โอ้ครับเจ๊ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องได้กินฟรีแน่นอนครับผม
แน่นอนพรุ่งนี้มาเสี่ยงดวงใหม่นะ
ครับ
เชิญนั่งเลยจ้าเชิญนั่งเลย ยำจ้ายำยำเสี่ยงดวง
โอ้ ยำเสี่ยงดวง
ยำเสี่ยงดวงโชคดีกินฟรีไปเลยจ้า
โอ้น่าสนใจจังเลยค่ะแม่ค้าเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะแล้วก็หมุนกงล้อตัวนี้นะโดนที่คำไหนนะได้ไปเลยถ้าโชคดีก็กินฟรีไปเลยนะ
งั้นหนูขอลองหน่อยนะคะ
ได้เลยจ้า หมุนเลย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 อุ้ย จะโชคดีไหมนะ ไหนไหนไหนจะโชคดีไหมเอ่ย
กินฟรีสามวัน
โอ้กินฟรีสามวันโชคดีมากเลย เราแป๊บหนึ่งเราแป๊บหนึ่งเอายำไหนดีจ๊ะไส้กรอกหมูยอหมูสับวุ้นเส้นลูกชิ้นทะเลรวมก็มีนะมีเยอะแยะเลย
เอารวมหมดเลยค่ะ
ได้เลยจ้าเชิญไปนั่งรอก่อนเลยนะเดี๋ยวยำไปให้จ้า ลูกค้านะโชคดีจังเลยนะ อะไร
นี่
อะไรเจมส์ฉันกำลังจะทำยำลูกค้า
เจ๊ แล้วทำไมเจ๊ต้องดีใจกับเขาด้วยอ่ะเขาได้กินฟรีเดี๋ยวเจ๊จะขาดทุนเอานะ
หุยเอานะเจมไม่ขาดทุนหรอกนี่ลูกค้าคนนี้แหละที่จะเป็นคนพาลูกค้าคนอื่นเข้าร้านฉัน เชื่อฉันสิ หมุนเลยจ้า อุ๊ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ยฮะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โชคดีมากเลยจ้าเอายำอะไรดีจ้าวันนี้
วันนี้เอายำไส้กรอกแล้วกันค่ะ
ได้เลยจ้ะรับแป๊บหนึ่งนะยำไส้กรอกคุณลูกค้าเชิญต่อคนต่อไปเชิญเลยจ้าเชิญนะ ขอบคุณจ้าหมุนได้เลยจ้า ลุนลุนลุนออกอะไรนะออกอะไรออกอะไรนะออกอะไรออกอะไรนะออกอะไรออกอะไร ขอบคุณจ้าหมุนได้เลยนะจ้า จะโชคดีไหมนะ จะโชคดีไหมนะ ออกอะไรเอ่ยออกอะไรเอ่ย อดกินนะจ้าวันนี้ตามกติกานะลูกค้าจ๋าคนต่อไปเชิญเลยจ้า อ่า นี่จ้าตังทอนจ้าหมุนได้เลยจ้าหมุนได้เลย ลุนลุนลุนออกอะไรจ้าได้เลยเอ่ยลูกค้าจะโชคดีไหมนะโอ้ ยดีใจด้วยนะจ้า
นี่นะคะร้านยำเสี่ยงดวงนะคะแม่ค้าโบกมือให้หน่อยค่ะ
สวัสดีจ้าเชิญมาที่ร้านเจได้เลยนะจ้ายำเสี่ยงดวงโชคดีกินฟรีเลยจ้าปิ้วนี
เห็นไหมทุกค่ นนี่ยำเขาอร่อยมากเลยนะคะ
นี่ยำเจกำลังทำนะน่ากินไหมจ้านี่ นี่เลยนี่เลย
เจ๊จ๋า เอายำอ่ะอ้าว
หมดแล้วจ้า
หูยเจ๊ ฉันอุตส่าห์เก็บท้องเนี่ยจะมาฝากท้องกับร้านเจเลยนะเนี่ย
โอ้ยวันนี้เจ๊ขายดีของเจ๊หมดตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วแล้ววันนี้นะเจ๊เติมของทั้งสองรอบแล้วก็ยังไม่พอขายเลย
อุ้ย เดี๋ยวเนี้ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเชียวนะ
ก็แน่นอนสิจ๊ะ
อืม อืมลูกค้าร้านเจเนี่ยก็มาเพื่อเสี่ยงดวงเลยนะเนี่ย
แจมลูกค้าจะมาเพื่ออะไรอ่ะเจ๊ว่าไม่สำคัญหรอกแต่ที่สำคัญนะเจ๊อะได้ลองทำอะไรใหม่ๆลองคิดนอกกรอบดูแล้วออกจากกรอบเดิมๆที่เคยอยู่นะชีวิตเจ๊อะก็ดีขึ้นเลยนะอืม
อืมเจเนี่ยแค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตเจก็เปลี่ยนเลยนะฉันดีใจกับเจด้วยนะ
จ้าขอบใจนะจ๊ะ
โอ้ย
อืม
ว่าแต่ตอนเนี้ยฉันหิวมากเลยอะแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันเนี้ยเจจะพาไปเลี้ยงข้าวที่ร้านอาหารเองเอาไหมเอาไหม นี่เพื่อตอบแทนไงที่เจอ่ะได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแนวคิดนะลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะก็เป็นความคิดมาจากแกเลยนะ
อืม มาจากฉันได้ไงอะ
เอ้าก็ที่แกชอบเสี่ยงดวงซื้อหวยไง
เอ้ยเจ๊ขายดีอะเพราะว่ารสมือเจ๊อร่อยต่างหากแหละ แต่เลี้ยงฉันจริงนะ
จริง
เออฉันหิวแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วยฉันเก็บร้านก่อนนะ
โอเคไปรีบเก็บเลยฉันจะได้รีบกินข้าวฉันหิวมากเลย
มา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 
กินข้าว
อืม
เอาไปตรงไหนอะในบ้านเลยเหรอ
ในบ้านเลยในบ้านเลย